เอ่อสวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำของดีนะครับ ราคาเบา อันนี้จะไม่แพงมากครับ อันนี้เป็นหนุมานหลวง ปู่เล็กวัดเขาดินหรือวัดวัดสันติคีรีศรีบรมธาตุครับจังหวัด ราชบุรี อันนี้เป็นหนุมาน เอ่องำเมืองครับเขาเรียกหนุมานงำเมือง แบบนี้เล่นกันไม่แพงครับ ประมาณพันกว่าพันสองถึงพันห้าประมาณนี้ครับ แล้วแต่สภาพสวยๆ เป็น พระที่น่าใช้ครับ หลวงพ่อเล็กนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อทองดีวัดด่านเกวียนครับ หลวงพ่อทองดีนี่เป็น ลูกศิษย์ของ หลวงพ่อสุนวัดสารากูลครับ เรียนต่อวิชากันมา อันนี้พุทธคุณจะเด่นด้านคุ้มภัยครับ คุ้มครองป้องกันสิ่งไม่ดี ไม่ให้เข้ามาหาตัวครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ลูกค่อนข้างสวยนะครับ เก็บสะสมได้ครับ หลวงพ่อเล็กนี่เป็นพระเกจิที่เหมือนกับว่า ถูกลืมไปแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สวยดีครับแบบนี้ แล้วก็